อันเป็นคลิปบอกหรือยังไง อันนี้เป็นลูกสาวชื่อน้องรักบุญธรรมอันนี้พ่อ มนเทียนบุญธรรม
พ่อมนเทียนบุญธรรม คือมือซอ
มือซอของอำเภอ
มือซอที่เข้า
อ่าถวาย
ศิลปินที่เข้าถวาย
ซอให้ประเทศเมื่อวันที่เก้ามีนา
ถวายซอ ที่ผ่านมา
อ่า
นะครับนี่คือเป็นศิลปินมรดกอีสานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มอบเป็นครั้งที่สามแล้ว
มอบให้ ครั้งที่สามแล้ว ตั้งแต่อดีต
ได้รางวัลซอเพชร
รางวัลนี่แหละพ่อยาวซอเพชร
ซอเพชรเนี่ย อ่าแล้วก็ ไอ้
ตอนนี้ท่าน
ศิลปินชั้นบรมครูของจังหวัดศรีสะเกษ
ป่วย เนาะ ครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติเดี๋ยวขออนุญาตเก็บข้อมูล
ก่อนที่พ่อจะล้มป่วยมีสำนักพระราชวังโทรเข้ามาหาพ่อว่า โซ่เนี่ยทำจากอะไร ทำไมมันดังเพราะ ดังเพราะกับซอทุกอันที่ ที่องค์สมเด็จท่านมีท่านก็เลยสีทุกวันแล้วท่านก็ให้ เลขาท่านโทรมาถาม
ศึกษาข้อมูล
ศึกษาข้อมูลว่า
ว่าทำจากอะไรทำยังไง
ทำจากอะไรซอ หนังงัวมาจากไหนได้ฆ่าเขาไหมแล้วกะลามาจากไหนแล้วใช้ไม้อะไรเออ แล้วพ่อก็ต่อไปแต่บอกว่าซอเนี่ยงูเนี่ยเขาเอามาให้แต่ว่ากะลาเนี่ยก็หาตามท้องถิ่นแต่ไม้นะพ่อจำไม่ได้เพราะว่าไม้มันมันมาจากหลายที่แต่พ่อจำไม่ได้
ตอนสำนักราชวังโทรมานี่ก็คือทางแม่ก็นึกว่าเป็นมิจฉาชีพ
ใช่มีว่ามีฉาชีพแล้วแม่ก็ด่าแล้วก็วางจนสำนัก
โทรมา จนจนเขาโทรหาผู้ใหญ่บ้าน
ราชวัง โทรหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านมาติดต่อให้
เออให้มาติดต่อก่อนที่พ่อจะล้มป่วยลงเพียงไม่กี่สัปดาห์
ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้พ่ออยู่ที่โรงพยาบาลราศีสไล ซึ่งอาการเดี๋ยวจะอัปเดตให้อ่าให้ทราบอีกคงต้องไปต้องต้องไปคุยกับหมออีกก่อนเนาะ
อ๋อหมอเพิ่งตรวจพบ ใช่ หมอเพิ่งตรวจพบชิ้นเนื้อชิ้น
จริงๆแล้ว ชิ้นเนื้อเลยเหรอครับ
ให้มันเป็นเนื้อก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อเลยเหรอ
ตรงช่องท้องตรง
ตรงช่องท้อง
ยี่สิบเซน
ซึ่งผมคิดว่า
ก่อนหน้านั้นปีหกสองพ่อป่วยไปแล้ว
คงจะ
ติดเชื้อ เออเป็นเป็นโรควัณโรคปอด ก็หายไปหายแบบจนมาแข็งแรงแล้วตอนที่กลับมาฟื้นใหม่นี่ก็ได้ล้มป่วยลงหลังจาก ได้เข้า มอบถวายตัวสีซอ
ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่า องค์สมเด็จพระองค์ท่านก็ยังยังไม่ทราบ
ยังยังไม่ทราบ
ทางทาง เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สำนัก
ซึ่งตอนนั้น
ก็ยังไม่ทราบไม่
ไม่ทราบตอนนั้นพระเทพท่านพระทัยมากท่านแบบเอามาสีทุกวันอ่ะชอบมาก
ซึ่งทางเราก็ไม่ได้ หวังคาดหวังสูงว่าจะอะไร
ไม่เราไม่ได้คาดหวังเพราะเราคิดว่าเป็นซอบ้านๆแล้วก็ได้มีโอกาสแค่ได้มีโอกาสมันก็เป็น
ครับครับ ก็มีความภูมิใจ
ภูมิใจที่สุดในตระกูลเราอืมแต่ว่า
ที่ได้ได้ถวายงาน
ท่านชอบมากจนต้องให้สำนักโทรมาซึ่งไม่ได้โทรมาวันเดียวโทรหลายวันพ่อก็ว่าเป็นมิจฉาชีพตลอด
ครับ ซึ่งผมก็มีกับบรรดาลูกศิษย์ของพ่อท่านก็
อ่าพี่ก็
อยากอยากอยากให้อยากให้อัปเกรดอยากให้ไปอยู่ที่การรับการรักษาที่ดีขึ้นมากกว่านี้
พี่ พี่ก็คิดว่าพ่อมีเป็นพ่อครูเนาะเป็นครูบาอาจารย์แล้วมีลูกศิษย์เยอะก็เลยอยากแจ้งข่าวก็เลยโพสต์ว่าเออพ่ออยู่พ่อเป็นระดับนี้นะอยากให้แบบลูกศิษย์อาจจะ
อ่ะ ครับครับ ครับ อ่ะ
อาจจะไม่ได้เจอพ่ออีกแล้วก็เลยอยากมา
ครับ อยากอยากให้มาดูอาการ
มาดู เพราะว่ารอบแรกก็ยัง
คือหนักมากตอนนี้ จนถึงขั้นจำใครไม่ได้ด้วย
พ่อพ่อจำหนูไม่ได้ พ่อบอกว่าลูกเป็นคุณหมอ พ่อบอกว่าลูกเป็นคุณหมอคุณหมอใจดีมาดูพ่อ พ่อว่าลูกแล้วบอกว่าคุณหมอช่วยชีวิตผมด้วยนะ พ่อไหวพ่อไหวแล้วไหว
ซึ่งพ่อก็เป็นคนอารมณ์ดี นี่ขนาดป่วยขนาดนี้ยังยิ้มได้นะ
ปกติพ่อจะไม่เคยพ่อมีลูกสาวแค่คนเดียวแต่พ่อจำไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นที่เคยรักษาพ่อตอนที่อยู่โรงพยาบาลศรีสะเกษแล้ว แลไปเป็นเกือบเดือนแล้วดีขึ้นแล้วหายเป็นปกติ แล้วมาอีกครั้งพ่อบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอ ก็ช่วยช่วยชีวิตผมด้วยนะ คุณหมอใจดีอ๋อเคยช่วยชีวิตผมไปแล้วครั้งหนึ่งคุณหมอช่วยผมด้วย พี่คิดว่า พี่ที่โคด บรรดาลูกศิษย์พ่ออาจจะรู้แล้วก็อาจจะได้มาเห็นพ่อตอนนี้
ครับ
อืมก็ยัง ยังเป็นอะไรดีๆเนาะ
ไม่ไม่เราต้องมีความหวังมากกว่านี้
แต่พี่ก็มีความหวังว่าพ่อต้องดีขึ้น
งั้น อ่า โอเคเราต้องเราต้องมีความหวังมากกว่านี้
เพราะว่า
โอเค
พ่อไม่ พ่อก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอด
งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปติดต่อทางคุณหมอแล้วก็ประสานงานไปทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป
นะครับ โอเคครับ